เรียกได้ว่าอบอวลไปด้วยความอบอุ่นและความประทับใจสำหรับงานแฟนมิทติ้งครบรอบ 5 ปีนุ๊กปาย ในคอนเสิร์ตรักนะต้าววาฬ Ocean of Love มหาสมุทรแห่งรัก 5 Anniversary Fan Meeting เมื่อวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 ณ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยาม
เป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 5 ปีของรักนะต้าววาฬครับ
ครับ
วันนี้เรามาในทีมงานมหาสมุทรแห่งรัก ก็มันเปรียบเสมือนการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนที่ โอบอุ้มด้วยมหาสมุทรแห่งนี้ครับ
มันเกิดมาจากความรักความคิดถึง
เออ
ของพวกเราแล้วก็รวมถึง FC
เออ
ตอนนี้จัดมาเดินทางมาถึงปีที่ 5 แล้ว ก็ยัง
เออ
หนาแน่นเหมือนเดิม
โอ้อัดแน่นไม่ว่าจะเป็นโชว์พิเศษไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลง แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเวทีรูปแบบแสงสีเสียง
นั่นแหละก็มันเป็นการ มันไม่ใช่แค่เปิดตัวหรอกมันทั้งโชว์เลย
อืม
มันเป็นการ มอบในสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็น
อา
พวกเราโชว์บนเวทีแค่นั้นเอง
เออ
ก็ช่วยกันออกแบบทั้งสองคนครับเพราะว่า
เออ
คือตามกิมมิคของเราก็คือไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวของนุ๊กปายได้ดีกว่านุ๊กปาย
ครับ
เออ
ใช่มันก็เลยเป็นการรูปแบบออกแบบโชว์โดยพวกเรา
เออ
จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่ว่าอันเนี้ยมันคือเป็นปีที่ 5 แล้วอันนี้เราจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
ปีที่ 5 แล้วมันใหญ่กว่าในทุกๆครั้งที่เราจัดมา ถามว่าเราร้องกี่ชั่วโมงกี่นาทีคือมันจะเป็นการ ทั้งร้องและทั้งโชว์
อา
และทั้งแสดง
อา
มันครบรสครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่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 
น่าอนุบาลมาก
แต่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 เออเออเออ
น่าอนุบาลมากไป
แต่มีไม่
มีแน่นอน
มีมาเตะนุ๊กธนดลได้เลย
เฮ้ย
เอา
มันอาจจะไม่มีเพราะเราลืม
นี่มาพูดอย่างนั้น
มันหาคิวไงคือมันยากมาก
เออ
เราคุยกันผมกับปายคุยกันว่าจะจัดงานอ่ะตอนนั้นอ่ะเราก็แค่คุยกันเนาะแล้วเราก็แค่วางไว้ว่าวันหนึ่ง
ใช่
run through อะไรเงี้ยพอมันมาสเกลใหญ่ขึ้น
เออ
มัน ไม่สามารถที่จะ run through แค่วันเดียวหรือซ้อมแค่วันเดีย่วได้
ใช
เออ
มันต้องมีวันอื่นมา แล้วผมก็แบบโอ้โหทั้งละครกำลังจะปิดกล้องด้วยแล้วปายก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์อะไรเงี้ย
เออ โอ้นี่ เออ เออ
มันก็เลยตรงกันยากมาก
รอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมากแล้ว
เออ
ระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญ
อืม
แต่การที่เราเดินมาด้วยกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งใดแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมาแล้วก็
เออ
ยินดีแล้วก็ ผมรักแฟนคลับมากๆนะ ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรัก
เออ
แบบนี้ไปนานๆครับ
นึกพูดบ้าง
เออ อย่าเพิ่งร้อง
อ่ะ
อย่าเพิ่งร้องอ่ะนุกนุกนุก
นุกไป
ครับ
พูดมาดีขนาดเนี้ย
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนบ๊ายบายนะ
เอาไม่มีของตัวเองเลยเหรอ
ไม่พูดเลยไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนป๊ายปาย ผมอาจจะเสริมขึ้นมา ก็คือว่างานวันนี้ผมดีใจนะที่ คนหน้าเวทีทุกๆคนที่เขามาและใน stream live ลุ้นทะยานสู่ 10,000 คน
เออ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัว เดียวกันกับพวกเราในวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็คิดไว้เลยว่า
อืม
วันนี้ จะเป็นวันที่ตาตึงตาใจแล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนจะไม่มีวันลืมวันนี้แน่นอน มันเป็น ความคิดและก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อตั้งแต่ เราทั้งสองคนน่ะ
ใช่
มาเขาเรียกว่าจากเด็กบ้านนอกเด็กธรรมดาเด็กพนักงานเด็กนักร้องที่ยังไม่ได้มีกระแสมาวันหนึ่งทุกคนให้ความสำคัญทุกคนมา ตั้งว่าให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ย่
ใช
นั่นแหละมัน ไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้คือมัน อธิบายไม่ได้ครับ ความรักมันล้นจริงๆครับ
พี่เชื่อไหมว่าวันนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่ทุกคนทำมาให้ล้อมรอบเป็นหนึ่งเดียว นุ๊กปายไม่มีอะไรน่าตกหลุมรักเลยมันเป็นความธรรมดาเป็นความที่ ไม่มีอะไรพิเศษ
ความธรรมดาที่แสนพิเศษไง
ใช่แต่ทุกคนตกหลุมรักในจังหวะนั้น
ความหล่อนุ๊กธนดล
โอ้ยหัวเกรียนไหม ใช่ เลยแบบว่า ขอบคุณที่วันนั้นไม่รู้ว่ารักเราเพราะอะไร แต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเราก้าวเดินต่อไป
ก็รักแล้วก็ห่วงเสมอ ครับสำหรับเพื่อนคนนี้ ยังจะอยู่ด้วยแล้วก็ยังจะ คอย support คอยช่วยเหลือคอย อยู่แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ในทุกๆวันเวลาตราบใดที่เราทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังคงจะคอย อยู่กับป๊ายปายเสมอนั่นแหละไม่ว่าวันไหนที่มีความสุขมากๆหรือวันไหนที่ชีวิตดิ่งดาวลงแต่จะขอให้มันเป็นแบบขอให้มันไม่เป็นแบบนั้นก็ยังจะมีคำว่านุ๊กธนดลแล้วก็ชื่อผมอยู่ตรงนั้นเสมอ
คือตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจในตัวเขามาก ภูมิใจตั้งแต่วันที่ เขาเป็นนักร้องธรรมดา ผมก็ยังภูมิใจที่เขามีงานวันหนึ่งรับงานได้เงิน 2,000 ก็ยังภูมิใจที่เป็นเขาวันนี้ เขาอาจจะเติบโตขึ้นไปมากๆเขาก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ วันหนึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตผมยังอยู่ตรงนี้ใช่
ฉลามคนนี้จะมีแต่ต้าววาฬ เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราพูดกันได้ไหม รักนะไอ้ต้าววาฬ